สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกันกันอีกแล้วนะครับกับโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีโดยทีมงานขายของ
ครับ
ของเรานะครับ ก็นี้เราก็จะมา
ครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ผู้ติดตามครบ สามพัน คนนะครับ
อ่ะสามพันแล้วเนาะในแฟนเพจโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีเราเนาะพี่โนเนาะ
ใช่ครับ อืม
วันนี้มีอะไร มาเสนอ
วันนี้ก็จะไม่มีเฉพาะผมกับน้องน็อตเนาะ
กับแฟน ใช่
ก็จะมีน้องใหม่มานะครับ
เออเหมือนมาแล้ว
นะครับขอแนะนำคนแรกก็คือน้องน้ำนะครับอืมน้องน้ำสุภัตรานะครับ
ครับผม อันนี้ก็อยู่คนอ่าคนนี้ก็อยู่นานแล้วเนาะพี่โน่เนาะ
เป็นเอ่อเป็นทีมงานขายของเรา
อ่าแต่ อ่าแต่ไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่เนาะ
ใช่นะครับแล้วก็
อ่าไม่เห็น
คนต่อมาก็คือน้องแอมนะครับอืมนะครับเป็นน้องใหม่ของทีมงานขายของเรานะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับลูกค้านะครับ
ครับ ครับ อ่า
ที่สนใจ
ครับ
อยากดูรถหรือก็ติดต่อผ่านน้องแอมกับน้องน้ำได้เลยนะครับ
ครับผม
อ้าวอันนี้ก็เออน้องน็อต
เก่าแล้ว <laughs> เก่าแล้วเอ็นบ่อยแล้วนะครับ
<laughs> นะครับ ครับ
ก็วันนี้มีของมาแจกแฟนเพจด้วยนะครับฉลองครบ
ครับ
สามพัน ผู้ติดตามเนาะพี่โน่เนาะเป็น
อืม ครับ จะเป็นกระเป๋า
นี่เลยตามของแน่นี่เลยอ่ากระเป๋าผ้า
อืมอเนกประสงค์เนาะอืมนี่นะครับ
กระเป๋าผ้าเนี่ยประสงค์เนาะ
แล้วพร้อมพวงกุญแจ
อ่าน้อง
น้องเต็มใจนะครับน่ารักน่ารักนะครับอืมอ่า
ใช่ครับน่ารัก แบบนี้เลย อ่ากติกา
กติกายังไงน้องน็อต
กติกาคือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเล่นและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สิบท่านแรกเท่านั้นนะครับสำหรับอ่า ของพิเศษพิเศษแบบนี้เนาะเป็นถุงผ้า
อืม เอายี่สิบสิสิบท่านจะเป็นกระเป๋า
อ่าสิบท่านจะเป็นกระเป๋าเนาะสิบท่านแรกเป็นกระเป๋านะครับอีกสิบท่านจะเป็นพวงกุญแจนะครับ
อ่า ครับผม
ใครอยากได้กระเป๋าใครอยากได้พวงกุญแจก็
อืม
ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผม
ครับผมยังไม่เท่านั้นเรายังมีโปรโมชั่น
แล้วก็ ครับผม อ่า
ครับอืมมาฝาก
ครับผมพี่โน่โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกค้าที่ดูในไลฟ์สดของเราอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะครับออกรถ
อ่า
Hilux Revo ทุกรุ่นนะครับ
ครับผม
แถมตู้เย็นด้วยนะครับเออหกจุดเก้าคิวนี้นะครับน้องน็อตมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับที่มามอบให้กับคุณลูกค้านะครับ
อ่าไม่ต้องลุ้นเลยเนาะก็แถมไปเลย ครับผม คนที่จองเนาะจองทำสัญญากับทางโตโยต้าแก่นนคร ของเรานะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ นะครับทองคำหนึ่งสลึงหรือจะเลือกเป็นตู้เย็นขนาด
อืม
หกจุดเก้า คิวก็ได้นะครับผม
อืมโอ้มูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทอืมนะครับ
อ่า ครับผม
สำหรับรีโวทุกรุ่นเลยไหม
สำหรับรีโวทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูแคปหรือว่าเป็นตอนเดียวครับผมก็จะ
อืม อืม โอเค
แถมไปเลย
นะครับ
ค่ะสำหรับแอมนะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถ Toyota Yaris รุ่น เอ ที ค่ะ ดาวที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ผ่อนสบายๆ เดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ
ค่ะสำหรับน้ำก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่สนใจออกรถศูนย์บาทหรือ
ครับ
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีให้สำหรับทุกคนเลยที่สนใจกับโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีของเรานี้ค่ะ
ครับ อ่าครับผมเงื่อนไขต่างๆก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทด้วยเนาะพี่โน่เนาะ
ครับผมก็พิเศษสุดนะครับ ก็คือออกรถกับทางโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีของเรานะครับ
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น
ครับผม
นะครับ ของแถม อืมนะครับ
อ่าจะเต็มแน่นอนเนาะพี่โน่เนาะ
จะเต็มพิเศษให้กับคุณลูกค้า
อ่า ใครสนใจครับ
แน่นอนนะครับทักแชทเข้ามาได้เลย
ออกได้ทุกอาชีพแล้วพี่โน่เนาะ
ออกได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็เงื่อนไขสำหรับพนักงานนะครับ
อ่า
ที่ทำงานตั้งแต่สองปีขึ้นไป
ครับผม
ไม่ต้องมีคนค้ำ
อ่า
ดาวตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับ
ครับผม ขอแค่มีสลิปเงินเดือนเนาะ
ย้ำนะครับสำหรับพนักงานเงินเดือนนะครับ
อ่าพนักงานบริษัทที่ได้รับเงินเดือนเนาะ
อืม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าข้าราชการ
อ่าครับผม
นะครับผมดาวศูนย์บาทก็ได้
ครับ
นะครับ
ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ใช่ครับออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร
อ่า ครับผม อืม ครับ
นะครับค้าขาย
อ่าธุรกิจส่วนตัว
นะครับ ธุรกิจส่วนตัวหรือจะเอาไปวิ่งเคอรี่หรืออะไร
อ่าครับผม
โลจิสติกนะครับได้หมดนะครับ
ครับ ครับผม
อืมเรายินดีให้คำปรึกษา
ครับ
นะครับฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเนาะ
ครับผมใครที่ติดปัญหาเรื่อง
นะครับ เครดิต
การออกรถใช่เครดิตการออกรถอะไรอื่นๆก็เข้ามาปรึกษากันก่อนได้ครับผมนะครับก็โตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีนะครับยินดีให้บริการหรืออยากจะโทรเข้ามานัดคิวศูนย์บริการหรืออยากจะนัดคิวเข้ามาคุยกับเซลล์นะก็โทรมาได้ที่ศูนย์
อืม ครับ
แปด สาม สาม แปด หนึ่ง สี่ สี่ สี่ได้เลยเป็นเบอร์โทรของบริษัท
ครับหรือท่องช่องทางนะครับ
ครับผม
โตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีแฟนเพจเลย
อ่าเป็นแฟนเพจเนาะพี่โน่เนาะครับผมก็
ครับผม
inbox เข้ามาสอบถามกันได้ครับผม
หรือช่อง YouTube
อ่าช่อง YouTube ก็ไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
ครับ
กด Subscribe ได้นะครับ
อืมครับ
ก็จะประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามเพจโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีนะครับสำหรับวันนี้
นี่
เซลน็อตพี่โตโน่เซลพี่แอมแล้วก็เซลพี่น้ำก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อืม พบกันคลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เอ่ อ
บ๊ายบายอีอีอีมันมีสคริปต์